สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ อยู่กับผมครับ บิ๊ก เทรกเตอร์นะครับผมเดี๋ยวอัปเดต นะครับสินค้าเข้าใหม่ครับ เอานะครับผมก็ลงมาเรื่อยๆครับ สำหรับท่านใดที่หาอยู่ครับ เอารอบนี้ครับผม ได้มาสองโตวนะครับผมผานหกกับผานห้าครับพี่น้อง นะครับผู้ใดอยากได้ครับที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมผานพวนนะครับใส่กระรถรุ่นอ่า แอล สี่สิบห้า นะครับ แอล สี่สิบเจ็ด แอล ห้าสิบ ครับ ตัวนี้จะเป็นผานหกครับพี่น้องนะครับราคา อ่าบ่แพงครับ ตัวนี้ขายตามสภาพครับ อันนี้พร้อมใช้งานเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ก็สีอาจจะซีดแหน่จักหน่อยเพราะว่าอ่าเจ้าของเก่าเพิ่นตากแดดไว้นะครับผม เป็นผานใบยี่สิบสี่นิ้วครับ แต่ว่า อาจจะยังบ่เต็มอ่าใบยี่สิบสี่นะครับผม นะครับผู้ใดที่กำลังมองหาอยู่ครับผม เอา โทรสอบถามได้ครับ นี่ นะครับ เป็นผานหกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ช่วงผานอยู่ประมาณสิบนิ้วครึ่งนะครับ สิบนิ้วครึ่ง นะครับใส่รถ แอล สี่สิบห้า นะครับ อ่า แอล สี่สิบเจ็ด แอล ห้าสิบ ครับพี่น้องครับ นี่ รหัสจะเป็น ดี เอช สองสี่หก เอฟ Heavy Plus นะครับผม นะครับใส่ สี่สิบเจ็ด ใส่ แอล ห้าสิบ นะพี่น้องพอดี นะครับ เป็นผานหกใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นผานหกพี่น้องนะครับ ส่วนผานห้าก็จะ ใส่ แอล สี่สิบเจ็ด แอล ห้าสิบ คือกันครับ ตัวนี้สปริงมีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สปริงอยู่ เอ่อบ่ทันได้ใส่พอดีถอดตอนน้ำมันนี่ถอดสปริงถอดขาถ่ายออกครับ สปริงพวกแกนพวกยังอยู่ครบเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ลูกปืนแน่นทุกตัวรับประกันนะครับ เช็คตัวนี้เช็คให้พร้อมใส่เรียบร้อยนะครับปลายจะบีเรียบร้อย นะครับ ตัวนี้ราคาบ่แพง ตัวนี้ก็ราคาบ่แพงคือกันนะครับ ผม นะครับ เอาท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับก็ สอบถามเข้ามาได้ครับ มีบริการจัดส่งคือกัน นะครับ ผมอยู่ไกลอยู่ไกลกะ โทรสอบถามได้ครับพี่น้องอ่าผมส่งให้ได้คือกันแต่ว่าก็ค่าขนส่งเนาะตามระยะทาง นะครับ อาจจะบ่แพงอย่างที่คิดนะครับสำหรับค่าขนส่งกับพี่น้องก็ติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ่งก่อนได้ นะครับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ผมสำหรับผานพวนหกครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ อ่าสองหมื่นห้าพันนะครับ ผมเอาเอาไปสองหมื่นห้าพันก็แล้วกันครับพี่น้อง นะครับสองหมื่นห้าพันนี่ผมส่งฟรีให้ อ่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ ผมส่งฟรีนะครับถ้ารับเองพี่น้องค่อยมาต่อรองนะครับถ้าให้ผมส่งให้ อ่าในระยะทางบ่เกินร้อยกิโลเมตรนะครับ ผมส่งให้ฟรีเลยในราคาสองหมื่นห้าพันบาทนะครับถ้า นอกเหนือจากนั้นก็คิดตามระยะทางนะครับ ผมอาจจะเพิ่มราคาขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ อาจจะบ่หลายดอกบ่ถึง อ่า ถามมึงกันแล้วกันผานตัวนี้นะครับผมเอา ย้อนๆกันไปครับผู้ใดที่เป็นลูกค้าผมอยู่กะ พอจะทราบดีนะครับท่านใดที่ให้ผมไปส่งเนาะนะครับ กับบริการเก็บปลายทางครับพี่น้องนะครับ พร้อมใช้งานในพี่น้องเด้อครับท้ายแน่นๆ ซุ่มนี่ลูกปืนแน่นๆเลยนะครับ ผาน แอล ห้าสิบ ครับ เอาโดนๆเทื่อสิมีครับราคาถูกๆนะครับผม ให้พี่น้องก็ไปใช้งานครับ ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทครับส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกครับ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ เอาด่วนๆเลยพี่น้องนะครับราคานี้ <laughs> ท่านใดที่ อยู่ไกลนะครับต่างจังหวัดก็ พี่น้องไม่ต้องห่วงครับถ้าจะเอาผม เก็บบริการปลายทางอยู่แล้วนะครับผม ขอแค่ว่าตกลงกัน นะครับ ครับราคา นะครับ อยู่ไกลอยู่ไกลก็ลองถามมาเบิ่งว่าราคาจะไปกันเท่าไหร่ นะครับ สีก็อาจจะบ่งามปานใดครับพี่น้องนะครับ ผานก็งามเดะแต่ว่า เจ้าของเก่าเพิ่นซื้อรถมาลากไม้ยางนะครับเลยบ่ค่อยได้ใช้สีก็อาจจะ ซีดๆแหน่จักหน่อยนะครับผมขายตามสภาพครับพี่น้อง บ่ได้เก็บสีนะครับผม เอาไปเลยนะครับท่านใดที่มารับเองนะครับผมก็ต่อราคาได้ นะครับต่อรองได้ สิได้น้อยหลายๆก็ลองโทรสอบถามมึงครับ เอาสำหรับผานหกผ่านไปนะครับผมสวยๆเลย นะครับสวยๆ ตามสภาพเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งคักๆนะครับเบิ่งคักๆ นี่ เอาประมาณนี้ครับพี่น้องผานหกราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอาต่อไปครับ ผานห้านะครับผม ผานห้าตัวนี้ครับราคาบ่แพงเลยโคตรถูกเลย นะครับตัวนี้ พร้อมใช้งานได้พี่น้องเด้อนะครับพร้อมใช้งาน ลูกโป่งลูกปืนบ่ต้องห่วงรับประกันแน่นๆ นะครับพร้อมใช้งานป้ายจระบีเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมสปริง นะครับมีเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่สปริงมีให้ครับ สปริงมี อ่าแกนสปริงมีนะครับผมคือเหลือแต่มาใส่เพราะว่าถอดในรถพึ่งก็ลงนะครับบ่ได้ประกอบ นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับส่งฟรี นะครับหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกคือกันนะครับผม เอา โทรมาสอบถามมันกับ ส่งทุกจังหวัดครับพี่น้องครับ แล้วแต่ระยะทางนะครับผมไกลๆคุยกันได้ครับ โทรเข้ามาสอบถามมึงนะครับราคา หลายปานใดนะครับรวมส่งนะครับผมกับพี่น้องบ่ต้องห่วงถ้าจะเอา ว่าจะเป็นอยู่อุดรอยู่ อ่าใกล้ๆจังซี่ก็ เก็บปลายทางครับพี่น้องครับบ่ต้องห่วงว่าสิบ่ได้ของนะครับผม เอาสอบถามเข้ามาได้ครับ สำหรับราคาตามที่แจ้งไป หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ตัวนี้ สองหมื่นห้าพัน นะครับผมต่อรองได้ถ้ารับเองเด้ นะครับทั้งสองตัวนี้รับเองต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ส่วนตัวนั้นบ่ได้ขายเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ของลุงเพิ่นเพิ่นเอามาถิ่มไว้ซื่อๆ <laughs> นะครับของ แอล สี่สิบ เอาใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับ ราคาเบาๆ นะครับ เอาไปเลย สองหมื่นห้าพัน นะครับรวมส่ง หนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกฟังดีๆพี่น้องเด้อหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรก นะครับรับเองต่อรองได้ของอยู่อำเภอตะการพืชผลครับจังหวัดอุบลราชธานี เบอร์โทรติดต่อครับศูนย์ แปด ศูนย์นะครับสอง แปด สอง เก้า สอง ห้า แปดนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด สอง เก้า สอง ห้า แปดนะครับ โทรเข้ามาสอบถามมึงได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้ ซื้อคลิปไว้อีกนะครับผมสอบถามเข้ามาได้ส่วนผานยกล้องก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เข้ามาเรื่อยๆครับตอนนี้ยัง ของทยอยลงมาเรื่อยๆครับ ผู้ใดอยากได้ผานพ่วงของรถใหญ่รถน้อยก็โทรเข้ามาสอบถามผมผมมังกรได้ลงมาเรื่อยๆครับผานก็ได้ นะครับ ตัวนี้ผานบุกเบิกที่ที่เฟิร์สนะครับ เอา เอาประมาณนี้ครับพี่น้องครับลงมาเรื่อยๆครับ เอาประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาได้ครับ เอาเอาประมาณนี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม นะครับอัปเดตสินค้านะครับเข้าใหม่ราคาถูกครับพี่น้องครับ พร้อมใช้งานทุกตัวเด้อนะครับ ของผมนี่ซื้อไปจากผมนะครับพร้อมใช้งานบ่ต้องไปซ่อมนะครับ <laughs> รับประกันให้โลดพี่น้องซื้อนำผมบ่ต้องห่วง บ่ได้ซ่อมครับเอาไปใส่โลด ตัวนี้ก็ลูกปืนเช็คให้เรียบร้อยครับพร้อมขาย นะครับพร้อมใส่เลย แต่ว่าบ่ทันได้ล้างจากทั้งสองตัวเพราะว่าของเพิ่งลงมาแต่ว่าเช็คลูกปืนไปแล้วตัวนี้ ลูกปืนดี นะครับแน่นๆเลย เอามาเบิ่งตัวจริงกันได้ครับตอนไหนที่มั่นใจในสินค้าก็ถ้าอยู่ไกลก็ โทรเข้ามาสอบถามราคานะครับเบื้องต้นได้นะครับผม นะครับรวมค่าขนส่งจี ตกจักบาทนะครับ เอาเอาประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ